ZUREE Brain Care Light โคมไฟถนอมสมอง เพียงเปิดใช้อย่างน้อยวันละ1ชั่วโมง
คุณแม่ขี้หงุดหงิดมาก ต้องเปลี่ยนคนดูแลบ่อยมาก ทนคนดูแลไม่ได้ คุณแม่เนี่ยหกล้มนะคะ เป็นอัมพฤกษ์แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก ก็เลยพาคุณแม่ไปรักษาจนหาย แต่การหายของคุณแม่คือหายจากในเรื่องของร่างกาย การทำงานของสมองคือแกทำงานไม่ค่อยได้ พูดก็อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ให้แกเนี่ยกดรีโมท เปิดทีวีเองแม้ถ้าเมื่อก่อนที่แกชอบเล่น iPad แกก็ทำไม่ได้เลย หมอก็แนะนำว่าจะต้องฉีดสเต็มเซลล์ซึ่งเจาะจงไปที่สมองเลยถึงจะรักษาได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยแพงมาก ZUREE Brain Care มันเป็นเทคโนโลยีมาจากไต้หวันนะคะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สนใจเทคโนโลยีอยู่แล้ว ไปทราบมาว่าที่ไต้หวันเองก็จะมีโคมไฟตัวนี้ก็คือ ZUREE Brain Care Light ไปปรับสมดุลในสมอง เราก็เลยลองมาใช้กับคุณแม่ ไม่ได้หวังสูงตอนแรกคือหวังแค่ว่าให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ก็พอแล้ว เป็นที่มาของการเริ่มใช้โคมไฟ LED ZUREE Brain Care นี่แหละค่ะ ทดลองใช้โดยที่วันหนึ่งประมาณ 3 หรือบางทีถึง 5 ชั่วโมงทุกวันเลย สิ่งที่เราเห็นพัฒนาการหลังจากการใช้โคมไฟแล้วก็คือแกเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นและหลับสนิทในตอนคืน อันที่2ก็คือปกติแกเป็นคนขี้หงุดหงิดมาก ตอนแรกๆเนี่ยเราต้องเปลี่ยนคนดูแลบ่อยมาก เพราะว่าแกทนคนดูแลไม่ได้ แต่พอหลังจากใช้ไปสักพักหนึ่งอารมณ์หงุดหงิดเนี่ยหายไป เราไม่รู้หรอกว่ามันมาจากอะไร แต่ว่าเราเพิ่งมารู้ทีหลังจากผู้ผลิตบอกเราว่าโคมไฟตัวนี้มีผลในการช่วยเรื่องด้านของสภาพอารมณ์และสภาพจิตใจด้วย ก่อนที่คุณแม่จะเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้ นั่ง 1 2 3 นาทีเนี่ยแกก็หงุดหงิดดุกดิกดุกดิกละ แต่พอหลังจากใช้เกิน 6 เดือนแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้คือสิ่งที่อัศจรรย์กันทั้งบ้านก็คือว่าแกหนาสามารถนั่งนิ่งได้แบบเกือบ 1 ชั่วโมงกับเราได้เลย อันนี้เป็นอะไรที่เรารู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจกันทั้งบ้านเลยนะคะ จากที่ใช้รีโมทไม่ได้เลย เปิดทีวีไม่เป็น เปิดเองไม่ได้ โทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึงใช้ไม่ได้ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง คุณแม่สามารถใช้โทรศัพท์แล้วกดโทรโดยใช้ไลน์ด้วยนะ ไม่ใช่มือถือนะคะ กดไลน์โทรตามดิฉันกลับบ้าน เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตกใจและดีใจมากค่ะ นี่คือสาเหตุนะคะ อยากแนะนำโคมไฟ ZUREE Brain Care Light ตัวนี้นะคะ ให้กับทุกๆคน จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มาก อย่างน้อยสมาธิดีขึ้น อารมณ์หงุดหงิดน้อยลง การใช้แล้วทำให้ยืดอายุของการที่จะไปเป็นโรคเกี่ยวกับสมองเนี่ย แค่นี้มันก็คุ้มค่ามากแล้วค่ะ อยากแนะนำ ZUREE Brain Care Light ตัวนี้ให้กับทุกๆท่านนะคะ เพราะยังไงซะกันไว้ดีกว่าแก้ พอเวลาเป็นแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยเราคาดคิดไม่ถึงเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าณตอนนั้นน่ะเราจะหาเงินพอที่จะรักษาคนที่เรารักไหมนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ